สวัสดีครับกับผมเด็กชายธีรชัดบัวจันเหลือง
ดิฉันเด็กหญิงนลินทร์เสนโคกสูง
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2
จะมานำเสนอผลการจัดการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ โดยใช้อนุสรณ์สถานแห่งชาติเป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อสร้าง 1 นวัตกรรม 1 ความทรงจำประวัติศาสตร์ ในการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน บนฐานของบริบท พื้นที่แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของชุมชน แบบบูรณาการ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก
ณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตั้งอยู่ที่ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อยู่ในความรับผิดชอบของกองประวัติศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย กระทรวงกลาโหม
โรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสได้มีการจัดการเรียนรู้ แบบบูรณาการขึ้น โดยมีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าโคจสารป่าไพรี ในหน่วยการเรียนรู้นี้ พวกเราจะได้เรียนรู้ประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับช้างดังนี้ 1. การทำยุทธหัตถี 2. ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับช้าง 3. ช้างกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ 4. การใช้งานช้าง 5. ธงชาติกับช้างเผือก โดยมีขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ จนได้เป็นนวัตกรรมชื่อว่าปัญจโมเดล
1. P Plan Life การวางแผนชีวิต พวกเรามีการวางแผนชีวิตและกำหนดตำแหน่งหน้าที่ภายในทีมว่าใครมีหน้าที่ทำอะไร และจัดสรรเวลา รวมทั้งแหล่งสืบค้นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด อินเทอร์เน็ต วิทยากร รวมทั้งข้อมูลในอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
2. U Universal ความเป็นสากล พวกเรามีการใช้องค์ความรู้ที่เป็นสากล ทั้งการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ เช่น การสืบค้นข้อมูลต่างๆ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอข้อมูล และการใช้ภาษาสากลในการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ ๆ ที่ได้พบ รวมทั้งการสรุปข้อมูลโดยใช้ภาษาอังกฤษจากแหล่งเรียนรู้อนุสรณ์สถานแห่งชาติ
3. N Notion ความคิด พวกเรามีการใช้เหตุผลพิจารณาไตร่ตรอง ข้อมูลจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างรอบคอบ ไม่หลงเชื่อข้อมูลที่เป็นเท็จ รวมทั้งการยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง
4. J. Judgment การตัดสินใจ พวกเราพิจารณาแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสำหรับสถานการณ์ อุปกรณ์และความสามารถของสมาชิกภายในกลุ่ม จนนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพ
5. A Ability ความสามารถ พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันโดยใช้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายของแต่ละคน ผสานการทำงานร่วมกันจนประสบความสำเร็จ
โดยกระบวนการทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ พวกเราได้นำประยุกต์ใช้เป็นกระบวนการในการสืบค้นประเด็นที่ได้ศึกษา จนนำมาสรุปความสำคัญได้เรียนรู้ดังนี้
1. ช้างเป็นผู้ปกป้องเอกราชชาติไทย หลายยุคหลายสมัย เช่น ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกระทำยุทธหัตถี
2. การใช้ช้างในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ
3. การใช้ช้างสร้างสัมพันธ์ไมตรีระหว่างประเทศ เช่น การมอบงาช้างให้เป็นเครื่องราชบรรณาการกับจีนหรือการทำการค้ากับต่างชาติ
4. การนำช้างมาใช้งานต่างๆ เช่น การค้ามนาคม การลากซุง
5. ในอดีตสยามประเทศเคยใช้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือก โดยชาวไทยเชื่อกันว่าช้างเผือกเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์
สำหรับความประทับใจนั้น พวกหนูประทับใจพี่ๆวิทยากร และพี่ทหารทุกคนที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ที่พาไปชมอาวุธจำลองและประวัติความเป็นมาของการรบ รวมทั้งประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ พวกเราขอขอบคุณพี่ๆที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติทุกๆคน
ที่ให้พวกผมได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ เกี่ยวกับผู้เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ ประวัติวีรกรรม
และเหตุการณ์รบครั้งสำคัญต่างๆ รวมไปถึงการเป็นสถานที่ศึกษาหาความรู้ได้เป็นอย่างดี และพวกเราอยากเชิญชวนทุกๆคน เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การจดจำด้วยกันที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย